ฮารุจังจะฟอกิจมาแล้วนะ
ใครบอก ถ้าอยากคุยคุยมาเลยครับไม่เกี่ยว ฮะ เก็บไม่ได้ลง เราถ้าเราจะวาง เห็น ปลอมนะ
เลขเด็ดมาแล้วนะจ๊ะเลขเด็ดนะ
เนี่ย กิน ไอ้เหี้ยเดินเลย เดี๋ยวแบบเป็นมึงคนดีแพ้เหรอ
มีแผลเหียดิ เอาของมาเยี่ยมเลย เพื่อนนรก อยากกินเต้าหู้นมสดอ่ะ
เต้าหู้นมสด
ดอก อยู่โลตัสแท้ๆอย่ามาแลด เออ
ลำอีสัตว์
<laughs>
เออเออเออโอเค เข้ามาถึงก็เจอตึกเนี้ย
หาเลขอยู่ อ่างวดวันที่
ตึกสีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ย
หนึ่งสิงหาคมหกสี่นะจ๊ะ
ใหญ่ๆเนี่ย ตึกแรกเลยอืม เออตรงหน้าเลยนั่นน่ะใช่ชั้นหก
ค่ะใครเข้ามาทักทายได้นะ
เออ ตึกสะอาดตึกใหม่ อืม ก็เจอเขาเลย ก็เจอ ไม่ซอกซอยเลยเนี่ยเดี๋ยวมึงก็เอารถมาจอดข้างๆเนี่ยก็จะเห็นตึกละ
เข้ามากระดิ่งมาเลย เออ ขึ้นมาชั้นหกแค่นั้น
โอ้ยยี่กูติดออฟฟิศลืม สัตว์มันติดเน็ตกระโดดไปได้เน็ตมันเน็ตเป็นเอ็น
เอาเลขเด่นมาแล้วนะจ๊ะ เลขเด่นนะ หนึ่งสิงหานะ
มึงก็
รีบหารีบซื้อกันเลยนะจ๊ะ
มาบ้านน้ำนี่มาเข้าเลยเนี่ยมันก็จะมีเนี่ยมันจะมี
เดี๋ยวจะเขียนให้อีกรอบ
ก็มีเนี่ย ก็มาจอดข้างๆได้เลยแล้วก็จะเห็นกู
หนึ่ง เพราะเดี๋ยวจะไม่มีแรง แล้ว
ไม่ ชั้นสาม
กับฮารุจังเฉพาะกิจนะอ่ะมาเลยนะคะ มีเลขเด่นมีสองหกแปดนะคะ สองหกแปดนะคะ แล้วก็ สองหนึ่งเก้านะคะ หกแปดเจ็ดนะ หกแปดเจ็ด วันนี้ไม่มีแม่น้ำหนึ่งนะแม่น้ำหนึ่งไม่ได้ลงทูบนะ
เอาธูปมาให้ที่ชั้นหกด้วยนะเจ๊โป๊
ห้าเจ็ดหกนะคะห้าเจ็ดหก ห้าเจ็ดหก เก้าสามหนึ่งนะคะเก้าสามหนึ่งเนาะ เก้าสามหนึ่ง เด่นๆก็มีอ่าสองหกแปดนะทวนนะคะ สองหนึ่งเก้าหกแปดเจ็ด ห้าเจ็ดหก
กาญจนาภิเษก
เก้าสามหนึ่ง ตัดสองตัวขึ้นมานี้มีสามสองสองสามนะคะ หกสี่สี่หก สองหกหกสองนะแต่ระวังสองเก้าเก้าสองด้วย แล้วก็มีอ่า สองหกหกสองสามสอง หกห้าห้าหก ห้ากับเก้าเอ้หกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ เก้าห้าห้าเก้า เลขเตียงศูนย์ห้าล่ะ เลขเตียงศูนย์ห้านะจ๊ะ ศูนย์ห้านะ หวยออกวันอาทิตย์นะ กำลังเด่นหนึ่งกับเจ็ดนะจ๊ะ อ่ามีหนึ่งสามสามหนึ่ง แปดเจ็ดเจ็ดแปด เจ็ดสามสามเจ็ด เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าแล้วก็หกเจ็ดเจ็ดหก แล้วก็มีอ่าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเนาะ หนึ่งหกหกหนึ่ง เลขพิเศษ อ่าเลขพิเศษนะเลขพิเศษเดี๋ยวจะเขียนไว้ให้นะเลขพิเศษนะ รับโทรศัพท์ด้วยจ้า หนึ่งท่านค่ะรับโทรศัพท์ด้วยเลย
รับครับ มึงรับไปรับเลย
เลขพิเศษมีแปดห้าห้าแปดนะคะแปดหกหกแปด สามแปดแปดสาม หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง เบิ้ลได้มีแปดแปดห้าห้าหกหก สามสาม เบิ้ลนะ
มันก็มีเครียดเมื่อคืนแหละอีเทียทำให้ตอนเช้าตื่นมากูเวียนหัว
แล้วก็มีอ่าสามห้าห้าสาม
ก็ดูก็ดีขึ้นเวียนหัวแล้วก็กูก็ต้องฉีดยาฉีดอะไรเงี้ยแล้วกูก็แบบ
นะฮะสามห้าห้าสาม
เพลีย
ห้าสองสองห้า
มันก็มีนิดนึงอะที่มันจิตตกก็จะแบบมึง
ห้าสองสองห้านะ
อีฟิวเป็นน้อยกว่ากูค่ะ อืม กูก็ไม่รู้กูบอกว่าหนูก็ขอย้ายมาดิที่เนี่ยมันว่างได้อยู่
น่าจะอ่า ข้างแรม หรือเปล่าเดี๋ยวต้องเข้าไปเช็คดู
อืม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 
นะคะอ่ะให้ดูตัวเลขก่อนละกัน
เออก็ เออก็ตึกมึงเนี่ยมันตึกเบานะใช่ไหม ตึกแย่แย่เลยเหรอ
อ่า เลขพิเศษคืนนี้นะคะเลขพิเศษ
อืม
เบิ้ลได้เบิ้ลนะหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดก็ได้นะ
อืม
สามสามแปดแปด
อืมอืมอืม
หกหก
นี่เป็นแรดไหนนี่เป็นแรดไหนอีกเนี่ย
อ่าห้าห้า
อืม
ตระกูลเบิ้ลนะคะเบิ้ลได้
ตอนออกมาขอให้น้ำยาแอล
อ่า
ไอไอไอนั่นนะหนึ่งขวดนั่นนะ ที่นี่ขอให้มาขวดเขาบอกว่าเป็นมันเป็นน้ำยาอะไรวะคลอรีนเลยที่ฆ่าเชื้อเลย ให้ไปฉีดพ่นที่บ้านฉีดพ่นเสื้อผ้าที่ค้างอยู่ที่บ้าน
อ่างวดนะจ๊ะงวด หนึ่ง
ที่นี่ออกมาเนี่ย
สิงหา สี่หก
อืม
อ่าฮารุจังเฉพาะกิจนะ
อืม เออเออเออโอเค เออเออ
อ่า <laughs> เลขเตียงคนป่วยห้าศูนย์นะจ๊ะศูนย์ห้าห้าศูนย์นะอย่าลืมซื้อกันด้วยนะ อ่าเขียนให้แล้วนะจ๊ะ แถมให้มีเก้าเก้าด้วย หกหกเก้าเก้าห้าห้า เบิ้ลนะหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดสามสามแปดแปดหกหกห้าห้าเก้าเก้า ถามว่าศูนย์มาไหมอ่า ศูนย์อาจจะไม่มานะฮะศูนย์อาจจะไม่มา โอเคนะให้แล้วนะ ไปแชร์กันเองนะ <laughs> อ่าเดี๋ยวแคปไว้ให้นะใครยังไม่ได้ดู กดแคปไว้แล้วนะ เบิ้ลน่าจะมานะเพราะว่ารู้สึกจะออกวันพระ นะ ติดเบิ้ลไว้ก็ดีนะหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดสามสามแปดแปดหกหกห้าห้าเก้าเก้า รีบหาตัวเลขเลยระวังอั้น ด่วนนะจ๊ะ โอเค ให้แล้วนะเดี๋ยวหาว่าไม่ได้ให้ เดี๋ยวจะดูอีกทีนึงว่าเป็น ข้าง ออกข้างแรมหรือเปล่าหรือว่าข้างขึ้นไม่แน่ใจ แต่เบิ้ลมาแน่นอนนะ อาจจะมา โอเคนะ กดแชร์ไปนะ